สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันคือเก่านะครับ หยับเข้ามาโลดมันไกลโพด
เบิ่งเอาโลด
กินอั่น ปิ้งไก่ตำบักถั่วมื้อนี้นะครับ กับตากับยายคือเก่า
บ่แตก
กับอันอิหยังเกาะนี่
ปลาส้ม
ปลาส้ม
ปิ้ง
ปิ้งปลาส้ม
ปลาส้มปิ้งนะครับ30 บาทพู้นเดะนี่ครับ ปลาส้มปิ้ง เพิ่งสิตื่นหน้าตาเลยบ่สดใสปานใดแต่ล้างหน้าแล้วเดะ <laughs> ตำบักถั่ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาไป เบิ่งครับ ตำบักถั่วปิ้งไก่ ปลาเนื้ออันปลาอันนั้น
เอาเห็นตาอยู่ตัวนี้
เห็นก็เห็นโลดบ่เป็นหยัง แซ่บบ่ตำบักถั่วยายซิมแล้วบ่
แซ่บ แล้วก็มันขึ้นอยู่
อืม
โอ้โห
มาเอาพริกสด ตำเลย
เรามักพริกแห้ง เพราะว่ามันขิวพริกสดนั่น ซุมนั้น
ปลาขาวก็มีด้วยได้
ตำบักถั่วก็แซ่บเด้อตา
อืม
ปิ้งไก่จักบาทล่ะ
50
ป๊าด 50พู้นบ่บ้านเราซุมื้อนี้
ที่แล้วก็ปิ้งแนวนี้
อืม หือ 30 40เท่านั้นล่ะเว้ย
อืมมาดู
หือ
มีแต่เนื้อ
กินน้อยก็นี่
บ่ อืมแซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ อันนี้แหมเป็นนัวๆแหม
ตั้งมีก้างหลายเลยทั้งก้างหลาย
เป็นกลางฝอยเนาะ
เขาเด่นเขาเด่นเคี้ยออกไม่ได้
กลางฝอยมัน
เขาเข้าเขานั่น
อืม ตอนนี้ก็30เนาะ
ร้อนเป็นสองข้าง
ร้อยละ
ต้องหูจน
อืม คันแม่นเราบ่มานี่บ่กินจั่งซี้เดะนี่แม่นบ่ยาย
มีคนกิน ตัวต้องผมไปกินเขาไง
น้องเราก็บ่กินบ่ค่อยกิน คันแม่นว่าบ่มาตากับยายก็กิน
กินยังก็แล้ว
หา หยังมากินก็แล้วทอดไข่จ้ำแจ่วลวกผักไปจั่งซี้พี่น้อง
มันพักออกเก้าอยู่
ต้มปลาไหลใหญ่มาแล้ว
คันต้มบ่ค่อยอันนั้นปานใด
อืม
แต่ว่ากินโลดหวาเนาะบ่นั่นดอก
อบเอาจ้า
อบกระทะ บ่ต้องอบกรอบคือมื้อนั้นมื้อนั้นเฮ็ดแห้งกรอบพอ
เฮ็ดอัน
เบ็ดต้มให้
แต่ว่า คืออันนั้นนะเฮ็ดคือจั่งอั่นน้ำใต้ตอนนั้นนะ
นั่นนะ
ที่พ่อเฮ็ดแต่กี้
มื้ออื่นเช้าค่อยพร้อมมื้อชุกกินข้าว
โอ๊ยบ่มีเวลาดอก ไปวัดนี่เนาะ
อืมแม่นอยู่ ไปเฮ็ดบุญแหน่
เฮ็ดมื้อแลงนี่ล่ะ
ถามเพิ่นแหน่
อบกระทะก็เฮ็ด ว่าแต่บ่ให้น้ำ
มื้อนี้ มื้อนี้เด้อเนาะ 15ค่ำเดือน11มื้อนี้วันออกพรรษาแล้วก็วันอั่น
มื้อนั้นพ่อ
ปะอั่นปวารณาอิหยังนี่ล่ะ
ปวารณา
ปวารณาวาสนี่ล่ะ
อืม
มื้อนี้ มื้ออื่นตักบาตรเทโว เราจั่งสิไปมื้อนี้ ตาไปทำบุญอยู่วัด
อืม ไปหมดพ่อตาบ่ไปแล้ว หลายคน
มื้อวานยายก็ห่อข้าวต้ม เอาไปวัด
มื้อแลง มื้อแลงสิบวชกล้วยให้
มื้อแลงก็สิได้ไปเวียนเทียนตัว
ครับ แม่สิซื้อของมาบ่ล่ะ
เวียนเทียนถวายพระ ครับตามผลตัวมื้อแลง
อือซื้อ
เวียนเทียนบ่
ของแห้ง
อืม
พระอาบน้ำฝน
อืม
ซื้ออั่น
แต่ว่ามันต้องซื้อข้าวสารอาหารแห้งของแห้งไปใส่
เออซื้อมาม่า กรอกข้าวสารใส่ถุงโอ๊ย
7 ถุงบ่
ข้าวสารใส่ถุง
บ่แม่น4กับ3เป็น7
อันวัด ป่าอันคืออายจั่งซัก
4องค์ ไปปลาตาลิ้น
คือทรงยุ่ยๆบ่ใส่อยู่ทางนี้แหม
4องค์คือเก่าน่ะ
คือจั่งทรงหลายแท้
อืม อัน
อือหนักนำข้าวตั่วนี้
ซ่อง วัดศรีปทุมวัดจันทร์คือแจกอยู่วัดบ่ทันแล้วครับ
บ้านเรามีจักรูป
ซ่องกฐินเพิ่นมี3เพิ่นก็บอกอยู่มื้อเช้านี่ ถึงตาเฮาก็ไปคือเก่าแล้วนะ แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมซ่องมาบ่ฮอดพ่อก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำผู้ใหญ่บ้านจะมาให้ทีหลัง
อ๋อ งวดนั้นแม่ได้ไปถวายสังฆทานอยู่บ่ วัดหนองตา
ไป
อืม
ไปตัว
งวดหลังเนาะกลับไปแล้วเดะเนาะ
อืม ไป
มื้อนี้ใส่เสื้อขาวอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามันมีลายแหน่จักหน่อย บ่แม่นว่าบ่แสดงความอาลัยนะครับกับ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ว่า ก็บ่ได้มีเสื้อดำ <laughs> ทุกมื้อเนาะครับพี่น้องเนาะก็ให้เข้าใจนะครับคือ เราคิดว่ามันขึ้นอยู่ที่ใจเรานะครับเนาะการถวายความอาลัย
เสื้อดำ ขายดีคัก
แพงขึ้นราคาเขาออกข่าวอยู่
ออกข่าวเมื่อคืนเนี่ย
250ทั้งที่ตัวละ100จั่งซี้
แม่นแล้วคันซุมคอเชิ้ตซุมคอกลมบ่ปานนั้นดอกหวาสิร้อย บักหลาโทรมาแลงให้แม่นซื้อมาฝากจักโตคอกลม
อืม ซื้อ
โอ๊ยนุ่งปานใดเนาะ 2-3 โตก็อยู่นี่
กาห่านกาหยังหั้นนะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
บ่แพงดอกกาห่านกาหยัง
บ่แพง มันขาดดอกแม่ใหญ่ดวงซื้อให้ผืนนี้มันขาดเลยเอามา แม่ดวงซื้อให้ตัวหนึ่งแต่โดนแล้ว
อืมบ่ เราก็สิโทรหาแม่อยู่ กินแล้วนะ
ซื้อซุมกาห่านนั่นล่ะบอกให้ตาโลดเด้อ
อืม จั่งใดเดี๋ยวสิบอก
ซื้อเสื้อกาห่านคอกลมกาห่านมาฝากตาจักตัวเนี่ย
มันตัวนอกอย่างนี้นะ
สีดำนะ
เออก็สิอยู่ข้างนอก
ฟังไปซื่อเนี่ย
หมู่เพิ่นใส่หลายตาเลามีตัวเดียวหนึ่งมัน
แต่ว่าไปวัดก็ใส่เสื้อขาวล่ะ
บ่เอาคอเชิ้ตเอาคอกลม กาห่าน
ก้นมันตัวนี้มีแต่อันนี้บ่ถอดออกนะ
เอาตัวใหญ่ๆโลดเด้อ
ตามัก
ถอดมาแล้วลงมา
เอาทำพอสู้นุ่งได้ทำตัวนุ่งได้ผมจะไปเอาตัวน้อยมากจะเขินลก
เอ้าตูดมันนี่
แล้วจะขนมัน
มื้อนี้บ่รึที่ว่าเขาบั้งไฟพญานาคเนาะ
น่ะ
เออแม่นๆๆมื้อนี้ล่ะ
มีมื้อนี้มื้ออื่น มื้อแลงนี่ล่ะ
บั้งไฟพญานาค
ยังบ่ทันหมดอยู่เนี่ย
บั้งไฟพญานาคเงียบเหงาแล้วปีนี้
คน
ข่าวก็บ่มีข่าวเลย
บอกข่าวให้ทุกปีโรงแรมจองบ่มีหม้องเลยหนองคายเฮา หนองคายนครพนมแม่นหมด จองโรงแรม
หนองคายล่ะเต็มตลอด
อีปลายมันเมื่อบ้านเบิ่งบั้งไฟพญานาคมันตั่วมันบ่มา
บ่มีผู้ใดกลับดอกเขาอะอื้อๆ ดึงอันนี้ <laughs> ขออภัยขออภัยพี่น้อง มันบ่หยุดเขาหยุดแค่เสาร์อาทิตย์สองมื้อหนึ่ง
รสชาติส่ำนี้อย่าเฮ็ดเค็ม อย่าเฮ็ดส้ม
เอาไปใส่ผู้ละซาวละซาวนั่นว่าซองกฐินเขาเจ้า จ่ายบ่ฮอด
นอกก็ได้ทำบุญกฐินอยู่หมู่เอามานอกก็ ทำบุญนำเขา
จ่ายบ่ฮอดเขาเลยผู้ใหญ่บ้านบอกมันพัดเซาความนั้นเพิ่นเทศ
คนหลายบ่ล่ะ
หลายคักเต็ม ค่าไฟวัดบ้าน50วัดป่า50
โอ้เพิ่นมานำกันอยู่ข้างล่างบ่
บ่ มันพอ สองเก็บวัดป่า พันนาแลเก็บวัดบ้าน
ก้างเด้อ
ก็ใช้ปัจจัยใส่จาน
นี่แหละเราบ่ค่อยมัก แต่ว่ามันนัวดี
เลือกกินเด้อ
หือ
ก็บ่มีก้าง
เนี่ย
ปัจจัย
ก้างน้อยบ่มี
ใส่จานอันค่ายเทศกันเทศเพิ่นก็ เช้าหนึ่ง
กัณฑ์เทศน์
เทศเป็นเทศนะเทศให้พรเทศหยังนั่นครับมันก็ต้องมีจั่งซี้ล่ะ เบิดเงินใช้เด้พระ
แต่ง อั่น แต่งตั้งเจ้าอาวาสแล้วติ
ยัง ปีหน้าออก นี่ล่ะปีนี้ ลูกพี่เพิ่นสิแต่งให้กันดอกแม่ครูบวร มาจากวัดภูบวรเนาะ
มื้อเช้านี้หมอกเดะ หมอกเต็มเลยอยู่ภู
เขาประกาศแล้วหมดแล้วหมดสุดท้ายแล้ว ผล
วันที่17เดะ
อืม
แสดงว่าฝนท้ายส่งท้ายแม่นบ่นี่
อืม
เราสิเข้าสู่หน้าหนาว
อืม
เอออยู่ตอน
ไปตกภาคใต้เพิ่นบัดนี้
ไม่ฟัง
ภาคใต้เขามีแต่ฝนกับหนาวล่ะ
อืม
เนาะ
เขาบ่มีร้อนนำเราดอก
เขาสิไปตกภาคใต้บัดนี้
ตกตลอดภาคใต้
อืม ภาคเราก็น้อยไปน้อยไป เขาก็แก่ไป
มื้ออื่นตักบาตรเทโว เสร็จ มาคุยกับแม่เบิ่งก่อน ว่าสิเอาจั่งใด
ตรงไหนมันแน่
เฮ้ย บ่กินเบิด เอาตรงนี้ล่ะ
อืม
มันก็มักนี่คือกัน
มันมักนั่นน่ะมันมักจั่งซั้น
ไผก็มักหั้นล่ะ <laughs> ตำบักถั่วเบิดมื้อนี้ ตำถ่อมื้อคืนเดะนี่
ซึ่งมันชม
อืมมันพากันลอกหนังหนีจั่งซี้ล่ะ โอ้
ไม่จำเป็นไม่อยากซื้อใช่ไหม
อืม เป็ดกูให้กินหนัง
ขายแพงกว่าอยู่พู้นอีก ขนาดอยู่พู้น อยู่นี่บ้านนอกคัก
ยำไม่เลี้ยงพามัน
ใด
มันลอกหนังมันลอกหนังไปให้ลูกชายมันครอบใส่
เราบ่มัก
บ่แม่นครอบให้มันเสียบต่างหากซ้ำแหม หนังกับไม้หนังกับพอไม้หนัง
ผู้ใดว่าสิไปนครพนม ไปเที่ยวงานไหลเรือไฟ บ่ได้ไปซ้ำ ซุมหมู่เนาะ ที่เราว่าสิไปทีแรก แต่ว่าก็ยังไปอยู่
เอาไปล้างไหมล่ะมดสิเจาะ ขนออกเวลา
อืมนั่งก็เดี๋ยวนะ
แต่เขาก็สิไป แต่เขาก็ไปอยู่เดะยาย ไปบ้านหมู่
เขามีหมู่เรียนอยู่หั้นเขาก็ไปนั่นเนาะหมู่คนนครพนม
เอ้า กับหมู่เนาะนี่น่ะ
จั่งว่าหมู่อยู่หั้นนะหมู่บ่มา ไปนำหมู่ผู้นั้นอีก
เพราะว่ามันหั้น หยุดหลายมื้อ
เขาอยู่หลายมื้อ
ก็เลยอยากกลับบ้านซื่อซื่อ ที่จริงวันจันทร์น้องก็บ่หยุดเนาะ แต่ว่า การเลื่อนซื่อซื่อ ตั้นก็บ่ได้มาเดะ ตั้นก็บอกล่วงหน้าแล้วเนาะ ว่าสิได้มา ว่าแม่นตาลูก เอาโทรมาบอกเป๊กอยู่ว่าเอาหมวกกัน
หัวปลาฟ้าอีกเด้อ บอกผู้บอกดีมัน
มันมาบอกแล้ว
บอกมันตั่ว
ถามมัน
จากไพ่
ไปหยังบอกตาได้คันไปหยังก็ได้ว่า
หั้นนะ บ่ว่า อั่น
ไปหาเที่ยวเล่นมันว่า
เราบอก อั่น
อืม
เป๊กแต่มื้อคืนพู้น
หัวว่าซั่น
ยามมื้อคืนก่อนโนสิมาน่ะว่าโนสิกลับบ้าน
มันร้อน อาก
บ่เว้าเลย
ทีแรกว่าสิบ่บอกผู้ใดล่ะ
อืมบ่เว้า
ว่าสิบ่บอกฮอดเป๊ก
มัน
คุยกับแม่อยู่ มีแต่แม่กับพ่อรู้ คันแม่นกลับมื้ออื่นก็อย่าให้ฝนตก เดินทางลำบาก อันตราย
มันยังนับเงินกูอยู่
นับหยัง
นับเงิน
อืม
มึงไม่เสียค่าส่งค่ารถอีก
หมู่ว่า ได้เที่ยละหลายปานนี้
บ่มีแล้วเที่ยวนี้คือ
คือเป็นตากลับดู๋แท้ว่าซั้นว่า
อาทิตย์เขาหัว
กลับดู๋บ่ได้แหล้ว เมื่อยรถ
บ่ได้เลยแหละ เหลือน้อยลงน้อยลง 2,000 เลย
เดี๋ยวรอ
เด็กใส่น้ำตาเก่งคักได้เดี๋ยวนี้
โอเคนะครับพี่น้อง
มันปากแห้งบ่ได้หรอกก็มันสิได้
บ่ทันอิ่มดอกแต่ว่า มันเบิดความจำกัดก่อน เพราะว่าเน็ตมันช้านะครับ มันจำเป็นต้องปิด ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวจั่งพบกันใหม่นะครับเด้อ
ก็บ่เอามัน มันมักตัวหวานๆ
เนาะ คันเฮาบ่